สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกับครูนะคะ นางสาวพัชดานีรเศรษฐ์นะคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูขอยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ ขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ดีใจกับนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมากๆนะคะ นักเรียนขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้ว เป็นพี่ที่สุดแล้วนะคะ คุณครูอยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยประพฤติตนปฏิบัติตนนะคะ ให้เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะโอเคค่ะ เข้าเรื่องของเรานะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ครูชื่อนางสาวพัชดานิรเศรษฐ์เนาะเราอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันไปบ้างแล้ว ครูนะคะรับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ร่วมกับคุณครูณัฐธิดาเพชรสว่างนะคะ คนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูณัฐธิดาเพชรสว่างค่ะ เอ่อก็จะร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยป หก นะคะ กับคุณครูพัชดานะคะ และเราก็จะได้พบกันตอนเปิดเทอมอีกครั้งนะคะ ในกิจกรรมในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ในส่วนของรายวิชาภาษาไทยในชั้นประถมศึกษาปีที่หกของเรานะคะ เราเรียนทั้งหมด แปด หน่วยการเรียนรู้นะคะ โดยแบ่งออกเป็น สอง เทอม เทอมแรกเรียน สี่ หน่วยนะคะ แล้วก็เทอมที่สองเรียนอีก สี่ หน่วยรวมกันเป็น แปด หน่วยนะคะ โดยภาคเรียนที่หนึ่งก่อนนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่งจะประกอบไปด้วย สี่ หน่วยการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรียนเรื่องอ่านเขียนเรียนภาษา หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรียนเรื่องวรรณกรรมล้ำค่าหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรียนเรื่องโวหารวรรณศิลป์ และหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ เราเรียนเรื่องสื่อสารอ่านเข้าใจนะคะ อันนี้คือส่วนที่นักเรียนทุกคนจะได้เรียนในหน่วยในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ไปดูภาคเรียนที่สองค่ะ ภาคเรียนที่สองนักเรียนจะได้เรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าถึงหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ โดยหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ เราจะเรียนเรื่องภูมิปัญญาพาเพลิดเพลิน หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ เราจะเรียนเรื่องการเขียนสร้างสรรค์ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ เราจะเรียนเรื่องภาษาน่าสนใจ และสุดท้ายนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่แปด เราจะเรียนเรื่องคำไทยใช้ถูกต้องนะคะ โดยทั้งหมด แปด หน่วยการเรียนรู้นะคะ คุณครูจะรวมทั้งหมด ห้า สาระไว้ในทุกๆหน่วยการเรียนรู้นะคะ สาระที่หนึ่งคือสาระการอ่าน สาระที่สองคือสาระการเขียนค่ะสาระที่สามคือสาระการฟังการดูและการพูด สาระที่สี่หลักการใช้ภาษาไทย และสุดท้ายสาระที่ห้าอันนี้เด็กๆทุกคนชื่นชอบมากเลยนะคะ เพราะเด็กๆจะได้อ่านวรรณกรรม แล้วก็ได้เรียนบทละครบทกลอนต่างๆอย่างสนุกสนานนั่นก็คือสาระวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะทั้งหมดคือสิ่งที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกจะต้องเรียนรู้แล้วก็จบป หก ไปนะคะนักเรียนจะต้องใช้ทักษะทั้งห้าทักษะนี้ได้อย่างถูกต้องเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เพื่อนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้สอบเข้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งต่อไปนะคะโอเคค่ะอันนั้นคือโครงสร้างที่เราจะได้เรียนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะคะคุณครูก็ขอฝากนักเรียนนะคะที่อยู่บ้านคุณครูแจกสมุดแจกหนังสือแบบฝึกให้นักเรียนแล้วอยากจะให้นักเรียนลองทบทวนนะคะลองทำแบบฝึกนะคะควบคู่ไปกับการอ่านหนังสือรอรอเจอกันในวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย